ด้านตำรวจปอศ.ปูพรมล่า 5 หัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศทลายนายทุนปล่อยกู้นอกระบบค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจปอศ.ร่วมกันเปิดยุทธการปูพรมปราบปรามนายทุนเงินกู้นอกระบบและผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวกับหนี้นอกระบบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ชลบุรี ขอนแก่น และเชียงใหม่ จับกุมผู้ต้องหาจำนวน 8 ราย เครือข่ายแก๊งเงินกู้นอกระบบ คิดดอกเบี้ยเกินตามที่กฎหมายกำหนดและบังคับให้เขียนสัญญากู้ไม่ตรงกับความเป็นจริง อย่างเช่น โอนเงินให้ลูกหนี้ 50,000 บาท แต่ให้เขียนสัญญา 250,000 บาท หากลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ตรงเวลา ก็จะนำสัญญาดังกล่าวไปฟ้องต่อศาลเงินหมุนเวียนกว่า 10 ล้านบาทนะคะ และยังมีนายทุนเงินกู้นอกระบบ สาวเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ รับจำนำรถจักรยานยนต์ เรียกดอกร้อยละ 186 ต่อปี สรุปผลการตรวจค้นทั้งสิ้น 4 ยุทธการค่ะ ตรวจค้นเป้าหมายจำนวน 6 จุด 5 จังหวัดใหญ่ทั่วประเทศ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาจำนวน 8 ราย พบเงินหมุนเวียนและยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบ รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด